สวัสดีครับผมขุนสยามพามูต่อ EP 2นะครับวัดบางจากนะครับผมก็พาท่านมาไหว้เทพเจ้านะครับพระอินทร์นะครับหรือพระเจ้าอินทร์แปลงนะครับหรือพระอินทร์นะครับก็มาขอพรท่านได้นะครับเรื่องการงานตำแหน่งนะครับข้าราชการนะครับพระอินทร์ท่านจะโดดเด่นเรื่องตำแหน่งและก็การงานนะครับพระพรหมก็มาขอพรความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่การงานการค้ำจุนดวงชะตาใครที่มีปัญหาเรื่องการงานหรือรู้สึกว่าการงานมีปัญหาให้มาขอพระพรหมดูนะครับอีกอย่างคือขอเรื่องความรักก็ได้นะครับจากพระพรหมและพระนารายณ์นะครับตรงนี้ต้องบอกพลังงานดีมากนะครับ อ่ะเป็นว่าผมก็บอกเลยว่าตรงนี้ก็จะมีพระพุทธเจ้านะครับพระสมณโคดมบรมครูนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพญานาคนะครับติดแม่น้ำเลยครับคนจะมารอดนะครับตรงใต้ท้องพญานาคกันนะครับเพื่อความมงคลนะครับโดยเฉพาะเรื่องความรักเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับใครรู้สึกว่าเฮ้ยความรักไม่ค่อยดีลองมาขอพรองค์พญานาคที่วัดบางจากได้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมคงต้องไปแล้วครับก็แนะนำนะครับวัดบางจากนนทบุรีนะครับก็มากันได้นะครับตอนกลับเราก็เลยรอดท้องช้างเอราวัณนะครับเขาบอกว่าเอารถเนี่ยรอดท้องช้างจะเสริมความมงคลแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะพระช้างเอราวัณนี้มีหลวงปู่ทวดทรงช้างนะครับข้างบนเป็นยันตีนสิงเหงนะครับเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเสริมพลังแม่ย่านางใครมีรถมีลาออกใหม่หรือรถเก่าก็แล้วแต่ควรมารอดนะครับวันนี้ผมไปแล้วครับขุนสยามพามูสวัสดีครับ